Art of Fulfillment ศิลปะของการใช้ชีวิตเพื่อการเติมเต็มให้กับตัวคุณเองครับ คนบางคนมีครบทุกอย่างแต่ขาดชีวิตที่มีความสุข บางคนครับมีเงินในบัญชีเป็นร้อยล้าน แต่สุดท้ายความสุขในชีวิตไม่เต็มร้อยเลย แล้วคุณเชื่อไหมครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการงานการเงินและความสำเร็จครับ เราได้ชิมรสเฉลิมฉลองความสำเร็จมันแป๊บเดียวเอง อีกไม่นานเราก็เบื่อหน่ายมันแล้ว แล้วเราก็ตั้งคำถามถัดไปว่าแล้วจริง ๆ ชีวิตต้องการอะไรกันแน่ เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าชีวิตที่เติมเต็มจริง ๆ มันคืออะไร บางครั้งครับเราอาจจะตามหาสิ่งบางสิ่งที่เราวิ่งหากันทั้งชีวิต อาจจะเป็นเงินทอง อาจจะเป็นชื่อเสียง อาจจะเป็นสิ่งที่สังคมบอกว่ามีสิ่งนี้สิ แล้วเราจะมีความสุข และเราจะเติมเต็ม บางครั้งนะครับเราอาจจะผิดพลาดไปกับการตั้งสมการชีวิตครับว่าการเติมเต็มชีวิตที่แท้จริงมันคืออะไร และถ้าคุณอยากเจอสมการนั้นจริง ๆ แล้วเราก็โอมอยากเรียนเชิญคุณครับ มาเรียนรู้หลักสูตรหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า The Art of Fulfillment ครับศิลปะของการใช้ชีวิตเพื่อการเติมเต็มให้กับตัวคุณเองครับโอมเองได้มีโอกาสโค้ชกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมาย ที่มีครบทุกอย่างยกเว้นชีวิตที่เติมเต็ม แล้วคุณเชื่อไหมครับ จากประสบการณ์ที่โอมได้มีโอกาสโค้ชมาหลายร้อยคน ทั้งดารา นักแสดงและนักธุรกิจ เคล็ดลับนั้นคืออะไรอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมครับ ถ้าคุณอยากรู้มาเรียนรู้ด้วยกันในไลฟ์ครับ กดคลิกที่ลิงก์ข้างล่างลงทะเบียนได้เลย เพราะไลฟ์นี้ฟรีครับ ผมอยากให้คุณและผมได้ลองมารู้จักกัน connect กัน และให้โอมได้โชว์คุณครับ ว่าจริงๆชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณนั้น อาจจะใช้เวลาตกผลึกไม่ถึงเสี้ยววิดังนั้นถ้าคุณพร้อมและอยากจะ connect กับโลกภายใน เพื่อเจอความเติมเต็มที่แท้จริง คลิกลิงก์นี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ กับผมโอมหารินจงเจริญรัตน์ครับ สวัสดีครับ